สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีวันหยุดด้วยครับวันนี้นะครับผมนะฮะเป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเองครับผมนะฮะแล้วก็วันนี้อยู่กับแบงค์ครับที่ X Home Car นะครับมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับบอกเลยเป็นรถที่เข้ามาใหม่ด้วยครับใครที่กำลังมองหารถใช้งานกับตัว SUV Compact นะครับวันนี้แบงค์มีนะครับ1ตัว 1 คันเข้ามานะฮะกับตัว Mercedes-Benz GLA 200 AMG ปี 2022 ครับผมนะฮะบอกเลยครับผมใครที่กำลังมองหาอยู่วันนี้ห้ามพลาดครับราคาหายจากป้ายแดงไปแล้ว 1 ล้านบาทเลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโลนะครับแบงค์บอกแบบนี้เลยใครที่กำลังมองหาอยากใช้งานมาดูได้เลยครับผมนะฮะตรงนี้นะครับผมตัว GLA ที่เพิ่งได้มาใหม่แบบนี้ที่แบงค์บอกไปก่อนนะครับว่ามากับ body สีดำแบบ Obsidian Black นะครับตรงนี้เป็นตัวที่ Facelift เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมนะฮะกระจังหน้าสวยๆแบบ Diamond Grille พร้อม grille ยาวแบบนี้ตัดด้วยโครเมียมครับนะฮะแล้วก็ยังได้ part แต่ง AMG มาด้วยครับรอบคันเลยนะฮะแล้วก็ตัวที่ Facelift ที่เห็นได้ชัดนะครับผมนะฮะก็คือไฟหน้าครับไฟหน้าตัวนี้มากับตัว LED High Performance นั่นเองครับผมนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าตัวใหม่เลย Facelift แล้วสวยๆแบบนี้กระจังหน้านี่ดุดันอยู่แล้วนะฮะและยังได้ Parking Sensor ครับแค่ข้างหน้านะครับผมนะฮะได้มา 6 จุดเลยนะครับผมนะฮะจุกๆกันไปเลยฮะได้รอบคัน 12 จุดครับผมใครขับรถไม่เก่งบอกเลยไม่ต้องห่วงเลยครับมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนให้รอบคันอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าแค่กระจังหน้าก็ 6 จุดแล้วนั่นเองครับผมนะฮะอันนี้ครับผม body เรื่องของการ body sizing ของรถคันนี้นะครับเป็นบอกก่อนเลยครับว่ารถคันนี้เป็นรถที่สามารถใช้งานได้ทุกวันนะครับผมนะฮะแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปไม่ได้ใหญ่เกินไปพอดีกระทัดรัดนั่นเองครับผมนะฮะ body sizing ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นรถนะครับเป็น4 door นั่นเองครับตรงนี้คือพูดง่ายๆเป็น SUV จริงมันเป็น4 door ครับประสิบประตูแต่ว่ามันกึ่ง 5 ประตูครับเขาเรียกว่าคล้ายๆกับ compact นั่นเองครับผมนะฮะนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยมากับเครื่องยนต์นะครับเบนซิน 4 สูบ 1.3 ลิตรครับนะฮะแล้วนี่ครับผมนะฮะตรงนี้แบงค์บอกก่อนเลยว่าใครได้คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนมากับแม็กนะครับผม AMG แบบ 5 ก้านแบบนี้นะครับผมแบบ Multi Spoke ครับนะฮะแล้วก็ได้ยางขนาด 19 นิ้วนะฮะมากับซีรีส์ยาง 235/50 R19 ครับนะฮะแล้วได้ยางปี 2024 สัปดาห์ที่ 24 ด้วยใครที่เอาไปใช้นะครับแบงค์บอกเลยเอาไปใช้ยาวๆเลยครับผมนะฮะเพราะยางเนี่ย24 ก็ปีหนึ่งมันมี 52 สัปดาห์นะครับสัปดาห์ที่ 24 ก็กลางๆปีที่แล้วเองนะครับที่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะครับยางมากับยางมิชลินครับ Primacy นั่นเอง SUV Plus นั่นเองครับผมนะฮะสวยๆกันเลยนะครับนะฮะแล้วก็ด้านข้างของเขานะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับคิ้วโครเมียมนะฮะแล้วก็มี Keyless Go มาให้ด้วยครับถึง 4 บานเลยนะครับปกติ Keyless Go ของเขาจะได้มาแบบตัวที่เป็นรุ่นพี่กันหมดนะฮะแต่ตรงนี้นะครับ Keyless Go มีมาให้หมดแล้วกับตัว GLA 200 ครับนะฮะ ข้างนอกว่าสวยแล้วนะครับ ตัวข้างใน facelift สวยกว่านะครับผมที่เราเห็นได้ชัดเลยคือเบาะครับ เป็นเบาะแบบนะฮะหนังกลับนะครับ พร้อมกับหนังนะครับผมนะฮะก็คือสวยๆแบบนี้นะครับลายของเขานะครับผมตรงกลางจะเป็นคล้ายหนังกลับแบบนี้นะฮะแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นหนังนะครับผมเดิน stitching สีแดงทำให้บ่งบอกถึงความสปอร์ตครับนะฮะความสปอร์ตได้เดินสีแดงสวยๆแบบนี้นะครับผมนะฮะฟังก์ชันนะครับผมเราจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากับตัว GLA แบบนี้เท่าไหร่ เพราะตัวนี้เป็นตัว facelift ตัวใหม่ครับนะฮะแล้ว trim ของเขาก็จะเป็น trim แบบคาร์บอนนั่นเองครับนี่สวยๆเลย นี่ยังแบงค์บอกนะนี่ยังไม่สตาร์ทรถนะ ถ้าสตาร์ทรถสวยกว่านี้นะครับ นี่คือตัว facelift สวยจัดๆเลยพูดง่ายๆนะครับ นี่ให้ดูเลยดูแผงประตูกันบ้างนะครับ แผงประตูนะครับผมนะฮะที่ให้มาได้ชัดนะครับก็คือเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้านั่นเองครับ แล้วก็ได้ Memory Seat 3 จุดนั่นเองครับ แล้วก็ยังได้นี่ฮะ trim คาร์บอนแบบเนี้ยสวยๆเลยนะครับนี่สวัสดีพี่ๆทุกคนวันหยุดด้วยนะครับ ถ้าใครไม่รู้จะไปไหนยังไง วันนี้วันแม่นะฮะมาดูแบงค์ไลฟ์ได้เองครับผมด้ามจับโครเมียมตรงนี้นั่นเองครับนี่scuff plate เนี่ยไม่ได้แกะไม่ได้ลอกเลยนะครับ ตรงเนี้ยนะฮะฟังก์ชันนี้บอกเลยว่าครบครันนะฮะครบครันจริงๆครับ สวยงามนะครับ ดูข้างหน้าว่าสวยแล้วข้างหลังเนี่ย สวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็บอกเลยว่ายังใหม่อยู่เลยนะครับ trim ของเขาต่างๆนะครับเบาะของเขานี่สวยงามมากๆนะครับ นี่เดี๋ยวให้ขึ้นมาให้ดูแบงค์สูง175นะครับในการที่มานั่งแบบนี้นะครับ ก็มี space โห headroom เหลือเยอะนะครับ แล้วก็legroom เนี่ยสบายๆเลยแบงค์ถึงบอกว่าเรามีเพื่อนนะฮะ4-5 คนไปด้วยกันได้นะครับ คันเดียวคันนี้เลย GLA ปกติเราดูแล้วมันเป็นคันเล็กนะครับ แต่ถ้ามานั่งนะฮะแบงค์บอกเลยว่าเราก็จุกันได้อะ4-5 คนเลยนะครับ เดินทางไปออกต่างจังหวัดใกล้ๆก็ได้ครับผมนะฮะชลบุรีอยุธยาถ้าอยู่กรุงเทพนะครับผมนะฮะไปหัวหินยังไม่เมื่อยเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็เบาะหนังของเขาครับนะฮะเป็นสไตล์สปอร์ตอยู่แล้วนะครับ เดินด้วย stitching สีแดงตัดด้วยนะครับผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะครับหรือหนัง Alcantara ที่เรารู้จักกันนะครับแล้วมี USB Type C ข้างหลังให้ 1 จุดด้วยนะครับผมนะฮะตรงนี้เลยนะครับเอาไว้ชาร์จแบตได้ ส่วนใหญ่ตัวนี้นะครับนะฮะสายชาร์จนะครับผมของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ Apple นะฮะเราก็ใช้เป็น Type C กันหมดแล้วนะครับเพราะรถหลังๆเนี่ย อัปเกรดมาเป็น Type C กันหมดด้วยนะครับผมแล้วก็มี ISOFIX ให้ครับเบาะซ้ายและเบาะขวานะครับ trim ของเขาบอกเลยว่าสวยงาม และสามารถพับเบาะได้นะครับผมนะฮะที่เห็นแบบนี้แม่งบอกเลยครับสามารถพับเบาะได้แบบ 20 40 20 40 ครับผมพูดง่ายๆมันพับได้หมดแหละ แต่ว่าพับแยกได้เลยครับผมนะฮะนี่ นะครับอย่างเงี้ยนี่คือ 20 นะครับท่อนส่วนของ 20นะเป็นแบบนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็พับแบบนี้ด้วยนะฮะนี่ พับเป็นส่วนๆแบบนี้เก็บของสัมภาระได้ครับ สวยงามมากๆนะครับผมนะฮะแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัว facelift ข้างหลังเนี่ยสวยมากๆนะครับตัวใหม่แบบนี้เลยครับผมนะฮะตัว GLA 200 นั่นเองครับผมนะฮะไฟท้ายดีไซน์แบบใหม่ที่ให้มาแบบนี้นะครับให้ดูรู้สึกแบบเหมือนเป็นรุ่นพี่มากกว่าเดิมนะครับผมไม่ได้ดูแบบเหมือนตัวเก่านะครับหรือถ้าใครที่ชอบตัว GLA 200 GLA 250 ตัวเก่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นเองครับ diffuser ข้างหลังก็ปรับมาให้ครับชุดแต่งท่อคู่นะครับผมนะฮะเป็นแบบนี้นะครับเป็น part แต่งนะครับจริงของเขาท่อคือเป็นท่อเดี่ยวนั่นเองครับอยู่ข้างล่างที่ซ่อนเอาไว้แต่นี้ทำให้เราออกดีไซน์ออกแบบมารับกันกับตัวรถนั่นเองครับให้ดูดุดันสวยงามดูสปอร์ตขึ้นนะครับเนี่ยฮะตรงนี้ก็จะเหมือนจะเป็นตัวที่เปลี่ยนมาเหมือนว่าเป็นตัวของตัว GLC นะฮะตัว GLC 220D ครับผมตัวใหม่น่าจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือคล้ายๆกันนะครับผมแน่ดีไซน์สวยงามครับผมฟังก์ชันครบครันอยู่แล้วฝาท้ายไฟฟ้าคันนี้จัดมาเต็มนะครับผมไม่ค่อยกักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการใช้งานของรถคันนี้นะครับมี partition กั้นตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วสามารถดึงออกได้พับเบาะได้เก็บของสัมภาระได้นะครับเดินทางต่างจังหวัดนี่บางบอกเลยว่ากระเป๋าใหญ่ใบหนึ่งอ่ะได้เลยนะครับผมนะฮะนี่ครับแล้วก็ยังมีที่เก็บของข้างล่างให้ด้วยนะครับผม มีชุดนะครับวัดลมยางนะครับแน่ได้หมดเลยเห็นไหม ชุดปะยางนะฮะ มีมาให้อุปกรณ์ครบครันนะครับคมนี่ยังใหม่ๆอยู่เลยรถปี 2022 วิ่งเพียงแค่ 40,000 กิโลนะครับฝาท้ายไฟฟ้า smooth แบบนี้ ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วล้านหนึ่งนะครับผมนะฮะใครอยากหารถใช้งานแบบนี้ในราคาล้านกว่าบาทนะครับตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับฟังก์ชันข้างในกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวแบงค์จะมาสตาร์ทให้ดูดีกว่า นะครับผม โอเคครับผมนะฮะมานั่งตรงนี้แล้วสตาร์ทโอ้โหบอกเลยว่าสวยงามมากๆครับแค่สตาร์ทเครื่องมาเห็น ambient light มาขึ้นมารอบคันไหมฮะนะฮะพวงมาลัยที่เห็นอย่างแรกครับเป็นพวงมาลัยครับเป็น multifunction นะครับผมนะฮะก็เป็น AMG 3 ก้านไทยตัดที่ตัวเนี้ย นะฮะหรือว่าพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยของเขาจะ change มาตัวช่วงในปี 2019 นะครับผมก็คือจะเป็นแบบนี่ครับอลูมิเนียมแบบนี้สีเงินเงินแบบนี้สามารถ touch ได้ซ้ายขวาด้านขวาเนี่ยเอาไป touch ก็คือนะครับควบคุมหน้าจอเรือนไมล์ด้านซ้ายมือครับผมเอาไว้ control นะครับผมเน้นระบบ entertainment ต่างๆและตรงนี้ครับผมสามารถ touch screen ได้ด้วย สามารถ touch screen ได้รับรอง Apple CarPlay Android Auto เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ครับผมนะฮะแล้วก็รับรองนะครับผมสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็ Mercedes Me นะครับ touch screen ได้ครับสวยงามมากๆครับรับรองภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีนี่ฮะนี่ ระบบการช่วยเหลือนะครับผมนะฮะนี่รถยนต์ Dynamic Select นะครับผมนะฮะมีโหมดขับขี่ได้ถึง 4 โหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco โหมด Comfort นะครับโหมด Sport และก็ระบบ Individual สามารถ config ตรงนี้ครับผมตรง Dynamic ตรงนี้ได้เลยครับเปิดปิดได้เลยนะฮะ นี่เห็นอย่างนี้ก็มีโหมดสปอร์ตนะครับนี่ เครื่องยนต์ 1.3 ก็จริงนะครับ เครื่องยนต์ 1.3 ลิตรนั่นเอง แล้วก็มากับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะครับ 163 แรงม้า ไม่ใช่เล่นๆแบบนี้นะครับ ขับนี่กระทัดรัดชัดเจนครับผมนะฮะ ถึงว่าการขับขี่ผมบอกเลยว่ายังดีมากๆนะครับผมนะฮะ ฟังก์ชันต่างๆ มี ambient light ให้ในช่องแอร์ด้วยนะครับ ทุกอย่างไม่บอกดีไซน์ใหม่ของตัว GLA เป็นตัวที่น่าใช้ตัวหนึ่งเลยนะครับผมนะฮะ เป็นรถกึ่ง compact 5 ประตูนะฮะ สวยๆ แบบนี้นะครับ ฟังก์ชันครบครันเลขไมล์40,000 กิโลนะครับ มี touchpad มาให้ นู่นนี่นั่น มี Navi Map Radio shortcut อยู่ข้างๆนี้หมดเลย เป็นการดีไซน์แบบใหม่ดีมากๆนะครับผมแบงค์บอกเลยครับ ถ้าใครใช้งานนะ มาดูได้ มาดูได้ นี่ฟังก์ชันครบแบบนี้ นี่นะฮะ นี่ครับ นี่คือรถใหม่คันหนึ่งครับผมนะฮะ คุณภาพของทาง Xhomecar ครับผมนะฮะ ใครหารถอยู่วันนี้ Xhomecar จัดรถสวยๆ มาให้เรื่อยๆเลย และนี้เป็นอีกหนึ่งคันครับผมกับตัว Mercedes-Benz จะบอก BMW <laughs> The Mercedes-Benz นะครับ GLA 200 AMG นะครับตัวนี้ AMG Dynamic นะฮะ ราคาค่าตัวนะครับ เหลือเพียงแค่ 1,488,000 บาทครับผมนะฮะ save จากป้ายแดงเป็นแล้ว 1 ล้านบาทครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ โปรโมชั่นทาง Xhomecar ตอนนี้ยังมีอยู่นะครับ กับดอกเบี้ย 0%ตลอดอายุสัญญา หรือจะเลือกรับเป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ Mercedes-Benz ได้ครับ 2 ปี 70,000 กิโลครับผมนะฮะ อย่างเช่นนะฮะควบคุม100กว่ารายการ เครื่องพังเปลี่ยนเครื่องเกียร์พังเปลี่ยนเกียร์กล่องเครื่องพังเปลี่ยนกล่องเครื่องได้เลยนะฮะที่ Mercedes-Benz ในทั่วประเทศไทยครับผมนะฮะใครสนใจรถคันนี้สามารถโทรหาแบงค์ได้ครับ 086 นะครับ 444 5545 หรือจะ add ไลน์หาแบงค์เบอร์นี้ได้เลยครับผมนะฮะ 086 444 5545 ครับผมนะฮะวันนี้วันหยุดวันแม่ใครว่างๆนะครับอยากมาดูรถดูได้เลยครับเปิดทุกวันอยู่แล้วครับตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับผมนะฮะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย แล้ววันนี้ใครว่างมาเจอกันได้ครับผมนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ